ช่วยกันตรวจงานมัดปอกคานคอดินหน่อยนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่าต้องช่วยกันดูนะครับทีมงานเราทุกคนแบบมาส่งเรียบร้อยแล้วครับ ทุกวันนี้เรายังเช่าแบบคานแล้วก็แบบเสาอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เราไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องมาซ่อมบำรุงไม่ต้องมาคอยระมัดระวังเช่าเข้ามาง่ายดี แต่ในบางส่วนก็มีแบบไม้ นะครับแบบเหล็กนิดหน่อยที่มีอยู่หน้างานบ้างก็ใช้ตามความเหมาะสมกันไปสวัสดีครับคุณนัท ช่วยตรวจงานมัดปอกคานคอดินหน่อยครับวันนี้ว่าผ่านหรือเปล่า เย็นนี้เรามีภารกิจนิดหน่อยนะเย็นนี้มีภารกิจเจรถสอนออนไลน์ คอร์สภาษีมือใหม่สร้างบ้านขาย การขายอสังหาริมทรัพย์มุ่งการค้าและหวังผลกำไรภาษีค่าใช้จ่ายที่เสียณวันโอนไม่ถือว่าเป็นภาษีสุดท้าย ก็เลยต้องมาเรียนรู้กันเพื่อทำให้การทำธุรกิจของเรา มีความสุขไม่ต้องระมัดระวังไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไปไหนมาไหนได้อย่างชิวๆอ่ะ <laughs> นะครับวันนี้เขาเขาก็เลยมีออนไลน์ สอนสามวันสอนมือใหม่ นะครับจ่ายภาษีอะไรประมาณนี้แหละนะครับเกี่ยวกับคอร์ส ภาษีมือใหม่สร้างบ้านขาย หกโมงถึงสามถึงสามทุ่ม ผมก็เลยมาชิวๆหน้างานสอนในสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการเหมือนเดิม นะครับสวัสดีครับคุณสมเกียรติคุณนัท ด้านหลังเราด้านหลังเรา โอเคเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน เหล็กเรามัดระยะห่างประมาณสิบห้าเซน นะฮะ ปอกใช้ปอกขนาดสิบห้าคูณสามสิบห้า ตัวไหนที่ไม่ได้ฉากไม่ได้ก็ต้องให้เขาแก้ไขใหม่นะครับบางครั้งบางครั้งเหล็กปอกเนี่ยมันทับกันมาการขนส่งต่างๆไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสวยหมดนะ เราสามารถมัดเสริมกันได้อาจจะทีขึ้นได้ไม่ว่ากัน ถ้าตัวไหนที่มันไม่ สวยงามไม่แข็งแรง สังเกตดูไหมครับของเราใช้เหล็กคานหกเส้น เหล็กคานหกเส้น ตามเวลาเข้า เสาเข้าอะไรจะต้อง ดัดเหล็กนะครับ ดุ้งเหล็กดุ้งเหล็กอย่างเงี้ย เพื่อเข้าเสาให้มันแนบสนิท กับตัวเหล็กเสา ปอกเรามัดระยะห่างประมาณสิบห้าเซนนะครับต่อปอกสลับบนล่างซ้ายขวา การที่เราเทลีน เทลีนหรือว่าเทปูนหยาบ รองเหล็กคาน เพื่อทำให้การทำงานง่าย การเทปูนง่าย ป้องกันดินยุบดินทรุดหรือว่าดินเป็นโพรงเวลาเทปูนไปปูนไหลตามซอกตามโพรงอะไรพวกนี้มีส่วนทั้งหมดนะครับ ดีทำให้ดีทำให้งานเรามีคุณภาพดีกรณีเทลีนแต่บางที่เขาก็ไม่ได้เทลีนนี่มีนะอันนี้ แล้วแต่หน้างานแล้วแต่สถานการณ์แตกต่างกันไป แต่ถ้าหน้างานเราไม่ได้ยุ่งยากมาก สามารถทำได้ แนะนำให้เทลีนก่อน ก่อนที่จะมัดเหล็ก ใส่แบบเท คอนกรีตต่อไปงานออกมาดีกว่าครับผม เดี๋ยวเขาก็จะ ลองลูกปูนแล้วก็ใส่แบบ คาน ระยะนี้เรามาขั้นเพิ่ม มากั้นเพิ่ม ผ่านไหมครับผ่านไหม มีบางตัว มีเอียงๆมีอะไรบ้างนะแล้วก็มาให้ทีมงานเราปรับแก้ในโอกาสต่อไป ก็จะมีท่อน้ำ ทิ้งท่อชักโครก สองนิ้ว น้ำทิ้งชักโครกสี่นิ้วท่อน้ำดีสี่หุน นะ นิ้วครึ่งก็มีนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเป็นอ่าง ห้องน้ำอยู่ติดกันนะครับห้องน้ำเราขยายด้านข้างช่วยอีกห้าสิบเซน ห้องน้ำเราอยู่ติดกัน Enjoy Home เฟสแปดของเราห้องน้ำอยู่ติดกัน ถึงแม้ว่าห้องน้ำจะอยู่ติดกันเราก็จัดถังแซกสองใบเหมือนเดิม ขอบคุณมากครับคุณนัทผ่านหรือเปล่าครับผ่านหรือเปล่า <laughs> ช่วยตรวจหน่อยครับผมเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมครับเผลอแป๊บเดียวจะได้เทคานคอดินอีกแล้วครับ เทคานคอดินเสร็จเอาดินอ่า วางเดินท่อปลวกครึ่งวันเอาดินเข้าตัวบ้านแล้วก็เทพื้นเทเสา โครงหลังคามาอีกแล้ว โอ้โห เมื่อวันก่อนจำได้ไหมครับเมื่อวันก่อน ยังเห็นรถแมคโครมา วนซ้ายเวียนขวาอยู่เลยใช่ไหม และแล้ววันนี้หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ที่เราเห็นอยู่คือ อ่าแบบคานคอดินบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขก เห็นอยู่นะครับ นี่ข้างๆกันข้างๆกันก็กำลังจะ มัดเหล็กคานคอดินกำลัง เดินเหล็กอยู่ เช่นกัน อ่าเป็นไงบ้างครับหน้างานของแต่ละท่านเป็นไงกันบ้างหน้างานของแต่ละท่าน คืบหน้าดีไหม ของเรากี่วันแล้วนี่ใครได้นับบ้างครับงานของเรากี่วันแล้ว พาทีมงานเรามาดูหน้างานจะได้เป็น ข้อมูลเอาไปเป็น ในการเจรจากับทีมงานช่างกับทีมงานผู้รับเหมาของเราว่างานมีความคืบหน้าไหมระยะเวลามันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันจริงหรือเปล่า เผลอแป๊บเดียวสองเดือนสามเดือนผ่านไป งานยังไม่ถึงไหนเลยเราจะได้รู้ไงครับบางคนไม่รู้นะว่าสามเดือนที่เราบอกว่าบ้านหนึ่งหลังหน้าตามันอย่าง Enjoy Home แล้วนี่เราสร้างสามเดือน หนึ่งอาทิตย์แรกผ่านไปเนี่ยถึงขั้นตอนไหน ตามที่เราเคยทำมาของเรายังใช้แบบ โครงสร้างแบบมาตรฐานดั้งเดิมเลยนะครับก็คือขุดหลุม footing ตอหม้อคานคอดินพื้นเสา เนี่ย ของเราถึงเสานี่นะของเราประมาณ สิบสองถึงสิบสี่วัน สิบสองถึงสิบสี่วันหลังหนึ่งที่เราทำ ไม่เกินสองอาทิตย์พูดง่ายๆ ที่เราทำ ที่ทีมงานเราทำมานะ โครงหลังคาเราก็จะประมาณ สามถึงห้า วัน มุงหลังคาเต็มที่ก็คือไม่เกินสามวันโดยมาตรฐานที่เขาทำก็คือสองวัน นะฮะ สวัสดีครับคุณ พัชระ คุณนุกูลขอบคุณมากครับ พาตรวจงานมัดปอกคานคอดิน Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใส่แบบแล้วครับ ด้านที่เราเห็นอยู่นี่คือเฉลียง บริเวณเฉลียงหน้าบ้านนะครับเสาจะใกล้ๆกันเห็นไหม ความลึกสองเมตร ระยะห่างระหว่างเสานี่สองเมตร สามเมตรห้าสิบคูณสองเมตรพอเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องรับแขกสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตร หลังถัดไปจะเป็นสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตร อันนี้เป็นห้าเมตรนะสามเมตรสิบคูณห้าเมตรแล้วจะเป็นห้องนอนใหญ่ด้านหน้าตรงนี้ นะนอนใหญ่ด้านหน้าตรงนี้ ถัดไปก็จะเป็นห้องนอนที่สอง ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำคู่ เห็นแนวคานไหมครับเห็นแนวคานไหม แนวคาน แล้วก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็ห้องนอนที่สาม บ้านน่ารักน่ารักกระทัดรัดอย่างเงี้ย หน้ากว้างของที่ดินของเราไม่ได้กว้างมากมายนะครับเพียงแค่สิบเอ็ดเมตรบ้านเราสร้างหน้ากว้างเจ็ดเมตร บวกกับระยะห่างระยะล้นฝั่งละสองรวมเป็นสิบเอ็ด แต่เราใช้ความลึกช่วยครับ เราใช้ความลึกช่วย ความลึกประมาณสิบสี่เมตร เราใช้ความลึกช่วย ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย ตำแหน่งเสาตำแหน่งอะไรเขาก็จะ ดัดเหล็กนะครับหรือว่าดุ้งเหล็กเพื่อจะเข้า เสา เหล็กจะได้แนบสนิทกับ ไอตัวเหล็กเสาที่ตั้งขึ้นมานะ นี่ระยะนี้แล้วก็มาวัดดูอีกรอบนึงครับ ก่อนที่จะเทคานคอดินเนี่ยมาวัดดูอีกรอบนึงก่อนที่จะเท footing ตอนที่ขุดหลุมอ่ะมาวัดดูรอบนึง นะครับก่อนที่จะเทคานคอดินเราก็ต้องมาวัดดูระยะอีกรอบนึงตามแปลนพื้นที่เรามีว่ามันคาดเคลื่อนไหมอะไรยังไง แต่ละช่วงแต่ละช่วง อาจจะไปเผลอตรงไหนยังไงได้เช่นกันนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับระยะห่างระยะล่น เดี๋ยวอีกประมาณวันมะรืน พรุ่งนี้น่าจะใส่แบบ วันมะรืนก็น่าจะเท ตอนที่ยังไม่เทเนี่ยเรามาดูตรงนี้เลย แนวเขตเห็นไหมครับแนวเขตหลักโฉนด ระยะห่างระยะรุ่นได้ไหม จากแปลงอื่นแปลงข้างเคียง หลังติดกัน มีอะไรเราจะได้ รีบดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีทุกช่วง ตลอด มีแนวเขตอยู่แล้วชัดเจน ปกติระยะห่างระยะร่นของเราจะสองเมตรด้านหลังตรงนี้ ด้านข้างจะสองเมตร โอเคไหมครับ ขอบคุณมากครับคุณโจสวัสดีครับ วันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟโชว์เลยครับวันนี้ ท่านเจ้าของโครงการรุ่นใหม่ไม่มาน้องบอสตุ้งเบสไม่มาเลยไม่ได้เปิดไฟโชว์เลยเพราะเสร็จจากนี้ผมมีภารกิจ พอดีเจรถมีสอนออนไลน์ น้องบอสตุ้งเบสก็เลยรออยู่ที่บ้าน รออยู่ที่บ้านกับป้า ไม่ได้เปิดไฟโชว์เลย อันนี้เราเพิ่มดินนะครับด้านหน้าบริเวณหน้าบ้านหลังที่หนึ่งและสองเราเพิ่มดินมาอีก จะได้สวยงามเพราะก่อนหน้านี้ฝนตกดีมากๆมีการไหลลงไปด้านล่างเหมือนกันนะ ดินที่เราถม มีหลังที่หนึ่งหลังที่สองมีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วขอแสดงความยินดีกับหลังที่หนึ่งหลังที่สองด้วย ดูแล้วแนวโน้มคือเป็นทีมงานเดียวกันนะครับหลังที่หนึ่งกับหลังที่สองเป็นทีมงานเดียวกัน อยู่บ้านติดกัน โอ้คือถ้าผ่านตามขั้นตอนที่เขาตั้งใจแล้วก็วางแผนไว้จริงๆเนี่ย เขาจะมีความสุขมากๆเพราะเขาจะอยู่ติดกันอยู่ใกล้กันเป็นทีมงานเดียวกันครอบครัวเดียวกัน นะครับ หนึ่งสอง บรรยากาศโดยรอบ สรุปแล้ว งานผ่านไหมครับทีมงานแล้วทุกคน ดู ดูกันทางออนไลน์มองเห็นชัดหรือเปล่าสรุปแล้วงานผ่านไหม งานมัดปอกคานคอดินเนี่ย ผ่านหรือเปล่า นะครับ เย็นๆอย่างนี้แล้วเราอยู่ใกล้ๆพื้นที่หน้างานของเราอยู่แล้วแล้วก็มาดูหน้างานมาตรวจความเรียบร้อยต่างๆมาเที่ยวมาเล่น นะครับแล้วหน้างานของ Enjoy Home ของเรา ข้างๆฝั่งตรงข้ามด้านหลังไม่มีใครมาเกี่ยวข้องไม่มีใครมาวุ่นวายเลย ทำให้ทุกการมาหน้างานของเรามันแบบ อ่ายังไงล่ะไลฟ์ได้เต็มที่ออกกำลังกายได้เต็มที่เล่นได้เต็มที่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรก็คือได้เต็มที่เลยไม่ไปกระทบสิทธิ์ใครไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร ตอนนี้ผมเลือกทำเลในการลงทุนแต่ละแปลงแต่ละแปลงผมมองถึงขั้นที่วันหนึ่งที่ เราไปดูหน้างานไปตรวจงานพาลูกพาครอบครัวไป บริเวณพื้นที่หน้างาน เราจะนั่งตรงไหน อ่ามีจุดพักไหมอ่าถ้าเราไลฟ์มุมมองมันโอเคไหมยังไงมองถึงขั้นนั้นนะ บางครั้งถ้าไปอยู่ในชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมที่มันดูแล้วไม่โอเคเท่าไหร่ มันก็จะมีผลกระทบกับการที่เราไปหน้างานด้วยเช่นกัน เสียงกลิ่นสังคมสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย พวกนี้ เราดูตัวเราเองด้วยเวลาที่เราไปหน้างานเราไปอย่างมีความสุขไปแบบชิวๆไปแบบไม่มีใครมาวุ่นวาย เฟสห้าด้านหลังก็เป็นที่เปล่าที่เขายังไม่ได้พัฒนาอะไรยังไม่ได้ทำอะไร ฝั่งตรงข้ามเฟสห้าก็จะเป็นสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการเฟสหกด้านหลังก็เป็นที่ของเฮียเขาเขาจะไม่พัฒนาอะไรแล้วก็พัฒนาของเราไม่มีใครมาวุ่นวายฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงคงเหลือ เฟสเจ็ดฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงคงเหลือ พอมาเฟสแปดเราพัฒนาสองฝั่งซ้ายขวารวมแล้วสิบสองหลัง ด้านข้างเป็นถนน ด้านหลังก็เป็นถนนนะครับ ด้านข้างของสองหลังนี้เป็นถนนนะ แต่เป็นถนนที่ยังไม่มีการพัฒนาตั้งแปดเมตรนะครับ ด้านหลังก็เป็นถนนเหมือนกันเป็นเส้นเดียวกันไปเชื่อมกัน ด้านหน้าก็เป็นถนนลาดยางฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงคงเหลือของเฟสหกไง อ่าด้านข้าง ฝั่ง ที่เรากำลังตีผังสองหลังเนี่ยที่เรากำลังขึ้นโครงสร้างสองหลังเนี่ยก็เป็นสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ นั่นหมายความว่าโดยรอบ มีแต่เรา <laughs> นั่นหมายความว่าโดยรอบนี่มีแต่เราการที่เราเลือกทำเลเลือกพื้นที่ลักษณะนี้เวลาเรามาหน้างานมันก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายมีความสุขด้วยในรูปแบบของเราอีกรูปแบบนึงนะผมมองถึงขั้นนั้นเลยนะ นี่วันหนึ่งถ้าเราพาน้องบอสน้องเบส พาเจรถ ไปดูงานไปเที่ยวหน้างานตอนเย็นในช่วงเวลาที่ช่างผู้รับเหมาเขากลับกันแล้ว มันดูวุ่นวายหรือเปล่าวะ มันดูโอเคไหมมันดูอันตรายเกินไปไหม มองถึงขั้นนั้นเลย โอเคนะครับรายละเอียดเล็กน้อยแบ่งปันให้กับทีมงานเรา เป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมกล้องไปเตรียมอุปกรณ์ต่างๆก่อนเพราะวันนี้เจรถมีสอนออนไลน์ คอร์สภาษีมือใหม่สร้างบ้านขายจัดเต็มให้กับทีมงานเรา สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามวันสอนออนไลน์ท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามหรือว่าทักทายกันมาได้นะครับผมสวัสดีครับ The Grand Home เย้ จองรัวๆกี่หลังแล้วครับจองรัวๆกี่หลังแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ได้เริ่มต้นแล้วครับผม เดอะแกนโฮมด่านขุนทดทีมงานที่น่ารักของเรา ล่าสุดที่ผมไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทไง ได้สามหลังแบบน่ารักน่ารักทำเลอยู่ในชุมชน ขายดีแน่นอน นะครับเป็นกำลังใจให้ แต่ความสุดยอดคือเราได้เริ่มต้นก่อนสิ้นปีนี้เราได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองแล้วครับผม เดินทางต่อไป เรามาโคตรไกลแล้ว ทีมงานเราท่านอื่นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตไปเตรียมกล้องเตรียมอะไรก่อนอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้และเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย